มาแต่ใสอีก วันนี้ลูกค้ามาจากระยองหรือชลบุรีมารู้มาแต่เช้าเลย นะเออมาตั้งแต่เช้าตังค์ยังไม่มีจ่ายหรอกจะรถมาขายแต่เช้าเลย <laughs> รถก็ยังขายไม่ได้เลย <laughs> ลูกค้าก็จะเอารถมาให้อย่างเดียวเลย
เออ
บอกจะไปดูเองก็ไม่ให้ไป
เพราะพี่ไปช้าไง
เออเพราะว่าพี่ไม่มีเงินไปเอาไงลูกค้าก็เลยขับรถมาให้ถึงที่เลย
เออ เออ
นี่ป่ะ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่บอกจะไปเองไม่ให้ไปด้วยนะ
ไม่ให้ไป
จะขับมาเองด้วย
เออ
จะอยู่ไหนนี่ชลบุรีหรือระยอง ระยอง อยู่ระยองปลวกแดงบอกระยอง ขออนุญาตเบิ่งรถหน่อยเด้อ
ประตู
เครื่องเสียงเสด็จดักดอกมีไหมเนี่ยโอ้มีดอกอยู่
มีหรือเปล่า
<laughs> นี่นี่
ติดเปล่าติดติดเปล่าติดเปล่า ติดหรือเปล่า
น่าจะติดนะดอกมี
มีแต่ตู้
ติดเหรอ
นะซื้อคันนี้
อ๋อดอกมี
จ่ายแต่ต้นครับ
ดอกไม่จ่าย
ดอกดอกไม่ต้องจ่ายเพราะรถมีดอกอยู่แล้ว
ตลกอีกแล้วตลกอีกแล้ว
มีฝาท้ายบุบ ส่วนอย่างนะกบเสาไฟฟ้าวะ <laughs> ส่วนอย่างนะ เสาหลักหัวโอเคโอเคเจิมเรียบร้อยแล้วไปชนเสาหลักหัวมาแล้ว
เสาหลักงัว อ่า
นะฝาท้ายชิ้นหนึ่ง โอ้โหนี่เลยวะ
โอ้คือมา เก่งเห็นเนาะหมอนั่น
โอเคเข้าไม่ลึกนะพี่น้องพวกพวกไอ้พวกเบ้าพวกเบ้าฝาท้ายมันยังเดิมอยู่ แต่ว่าฝาท้ายมัน เคาะได้อยู่ จะเคาะหรือจะเปลี่ยนนะเดี๋ยวดูอีกทีนึงเพราะมันเข้าไม่หนัก ดีไฟท้ายพอแตกเนาะ
เออ
ดีไฟท้ายไม่แตก ไลเนอร์สวย ไม่มีเจาะไม่เป็นทุกหนัก
เครื่องไม่ไหวว่ะ เครื่องไม่ไหวว่ะ
เครื่องไม่ไหวเลย
โดนแน่เลยนะแหวน โดนแหวนแน่เลย
เปลี่ยนแหวนเหรอ
เออ
ดูดิ
ประตูประตูเดิม
ไม่คว่ำไม่ตีลังกาไม่พลิกคว่ำ ควันพุ่งหน่อยนึง
อืม
อีซูอีซูเป็นพุ่งปกติอยู่แล้วแต่คันนี้อาจจะไม่ปกติ
อ่า
อาจจะหลวมหน่อยนึงนะเนี่ยเพราะมันมันพุ่งหน่อยนึง ปกติมันจะมีไอ ของอีซูอยู่แล้วแต่คันนี้ไอเยอะหน่อย ต้องเปลี่ยนแหวนแต่ว่าเครื่องก็โอเคอยู่
แหวนนี่แหวนใส่นิ้วหรืออะไร
ใช่ต้องเปลี่ยนแหวนคนละแหวนกันไม่ป่า หน้าเดิมจานเดิมร่องแก้มเดิม
นี่อะไร ฮะ
ปีอะไรครับพี่
ปีอะไรโอ้โหเสมเยอะเยอะว่ะเหี้ยเยอะเลยนะโดนแหวนแน่เลย
เออเปลี่ยนแหวน
ชัวร์เลย
เครื่องนิ่มเครื่องนิ่มแต่ต้องเปลี่ยนแหวน ระบบเอก เอ บี เอส เครื่องแห้งดีน้ำมัน
ปีอะไรปีอะไร
น้ำมันไม่เยิ้มนะพี่
ปีอะไรเขาถาม
ปีอะไร แซดบีจี
จากแล้วในกลุ่มก็ได้มีสำเนาไหมครับ
ปีอะไรพี่จำไม่ได้แล้วเนี่ยลงไปวันไหนวะ
ดูเบลดิ
ยางลายอะไรวะเนี่ย
ลายสลิดแกะ
พี่น้องโทรเข้ามาร้อยกว่าสายยังไม่ได้รับสายเขาได้แม่กูแล้วมั้งเนี่ย
ครับ อืมเจ้าขี้ข้านได้
พูด
ปี
ปีสิบสี่ Z หรือ L
แซด บี จี
แซด บี จี เอส ด้วย
ฟันไม่โอ้โห
อันนี้ปกตินะแต่เวลาชักอายมันพุ่งพุ่งเท่า
ไฟหน้ามัน
อ่าตอนนี้ปกติ
ไหร่ อัน
ตอนนี้พี่ดูไปเท่าไหร่พี่บอกไปเท่าไหร่ เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ปิดคลิปก่อน
เออเออเออก็ไม่อะไรผมคิดได้
เอาก็จะปิดอย่างเดียวเลย
ไม่ก็คืออายมันพุ่ง
ครับ
อีซูมันพุ่งทุกคันอยู่นั่นแหละแต่คันนี้มันคือมันพุ่งเยอะกว่าคันอื่น
อ่า พุ่งเยอะ
อายต้องอาจจะต้องเปลี่ยนแหวนหรือเปลี่ยนอะไรแต่ว่าเครื่องเดิมนะ นะนี่แหละคือไม่ค่อยได้ปล่อยน้ำไงเออมันก็เลยจะพุ่งแรงหน่อย
ครับ บ่ปล่อยน้ำจะไหนลูกสองลูกสามเราไอ้
โอเค
เจ้าว่าจะไหนเจ้าว่าบ่ปล่อยน้ำจะไหนนั่นลูกสองลูกสามแล้ว คนละน้ำ
รถก็เนื้อตัวก็โอเคอยู่เดิมสวย นะ พวกอะไรเดิมสวยหมดอยู่ รถไม่ชนหนักมาแต่นี่แหละถ้าการมาไอไอพุ่งเดี๋ยวต้องดูว่าแก้เท่าไหร่
ครับ อ่า
นะแต่ว่าเครื่องก็โอเคอยู่แต่ชักมาไอมันพุ่งหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตเช็คราคาแป๊บนึงครับพี่น้อง
ปิดยัง
เออปิดเลย <laughs> สวัสดีครับผมนะก็ลูกค้าก็กลับไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็กราบขอโทษลูกค้าหลายๆครับที่ว่าบ่ได้ซื้อรถคันนี้เนาะ นะเนื่องจากว่าลูกค้าเราจะขอเงินเหลือกลับบ้านหลาย นะตอนแรกก็คุยกันว่าคันปิดไฟแนนซ์ให้ก็จะซอยได้อยู่แต่ว่ารถมันชักก้านน้ำมันมาแล้วควันมันไอไอมันไหลครับพี่น้องพอไอมาไหลแล้วก็ถามว่ามันก็ใส่ใส่งานได้ปกตินะขับขับไปทำมาหากินได้ปกตินั่นแหละแต่ว่าผู้ที่จะซื้อไปต่อ ในในระยะที่การใช้งานไปสักพักนึงอาจจะปีนึงห้าเดือนหกเดือนเครื่องมันก็จะมีปัญหามันก็จะเริ่มหลวมหลวมคุณหลวมคุณแล้วเครื่องมันก็จะพังได้ นะเพราะเวลาเอามามันก็ต้องเกิดค่าใช้จ่ายอย่างเช่นเอาไปเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่มันก็จะมีค่าใช้จ่ายหลายบาท นะแต่ถามว่าเครื่องมันก็ยังแล่นใช้งานได้ปกติแหละแต่ว่าชักน้ำมันชักก้านออกมาปุ๊บ ไอไอควันมันหลาย นะถามว่ามีบอมีรุ่นนี้มันก็มีแทบทุกตัวแหละตัวไม่ป้ายแดงก็มีแต่ว่ามันหลายผิดผิดผิดปกติเออ <laughs> มันหลายกว่าคันอื่นเขานะซึ่งคันอื่นเขาไม่ได้หลายปานนี้นะก็กราบขอโทษลูกค้าหลายๆครับที่แลนมาจากระยองนะเราก็แลนชิคมาหลายหม่องแล้วแหละเพราะไอ้ไอ้ก็ นะให้ผู้จัดการเช็คมานะมึงนี่นะสรุปโทรไป นะโอ้ยมาแล้วรถคันนี้เข้ามาหาผมแล้วพี่ <laughs> สี่หามองแล้วแล้วบอกเข้ามาสี่หามองแล้วก็บ่เป็นหยังครับขอโทษลูกค้าหลายๆนะผู้ใดจะตีราคาจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนจะเทิร์นนะติดต่อเข้ามาเลยครับนะยินดีปิดเล่มให้นะบ่ได้ซื้อบ่ได้ขายก็ บ่ได้ว่ากันบ่ได้เครียดอะไรกัน แต่ว่าเข้ามาเช็คราคากันได้นะยินดีคำปรึกษาสุผู้สุคนเออโอเคป่ะ <laughs> บ่ได้ขายอ้ายก็จะเครียดได้เออบ่เป็นหยังครับพี่น้องเขายังเป็นเพื่อนเป็นหมู่นะหรือว่ามีผู้ใดจะขายเราก็เช็คนะเขาเรียกว่าเอาความสบายใจหรือความพอใจทั้งสองฝ่ายแม่นบ่แต่อันเขาเรียกว่า
แม่นครับ
พอเอามาปุ๊บไอ้เสมก็ตีไปแล้วซ่อมซ่อมมันก็จะมีหลายเป็นหมื่นสองหมื่นเนาะ นะลูกค้าก็ บ่โอเคนี่ว่ามันมีค่าใช้จ่าย อ่าลูกค้าอยากเหลือเงินกลับบ้านสักสักก้อนหนึงแต่ว่ามันมันอ้ายสู้บ่ไหวนะก็บ่เป็นหยังครับบ่ได้ว่ากันพอลูกค้าก็แล้วก็ไปเช็คหม้องอื่นต่อเออเพราะว่าก่อนจะมาหาอ้ายก็หามองหกมองแล้ว <laughs>
<laughs> เช็กมาตลอดทาง
ฮะ
เช็กมาตลอดทาง
เออเช็คมาตลอดทางบ่เป็นหยังครับของซื้อของขายเนาะคันโอเคกันทั้งสองฝ่ายจะค่อยได้ซื้อขายกันแม่นบ่ล่ะเออคันโอเคฝ่ายเดียวมันก็บ่ได้ซื้อบ่ได้ขายกันแล้วแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
เออเขาก็ต้อง win-win ทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝ่ายแม่นบ่ล่ะนะโอเคครับเมื่อนี้ไปแล้วผมสวิดัสสวัสดีขอโทษด้วยครับ ไม่จบวันนี้